ปลาสวาย อ่ากินข้าว เป็ดกินหัวอาหารอันนี้ลูกเป็ดเด้นี่ ครับเราพอพัดขนาดว่า เป็ดมีตั้งหานมีฮอดปลาดุก เรียนแหบกูด้วยแล้ว
ยากยาก ตื่นไปหนี
มันตื่นหนีตัวกัน โอ้ลายขนาดว่า สุดยอดไป อันนี้ไว้กินไข่เป็ดไข่ มาแล้ว มาแล้ว แหบแหบทำงานเลย แหบทำ เป็นอย่างน้อยเนาะ อันนี้ บ่อว่ายน้ำเด็กน้อยไม่ใช่เหรอ นี่แหละที่เขาบอกว่าอุด ดินน้ำมันแล้วก็เลี้ยงปลาดุกนี่เหรอโอ้โหนะครับ โตมรฟาร์มครับผม กุลวันฟาร์ม ว่ามันก็เหมือด อ่าดูนะครับเนอะ เพื่อนเอาดินน้ำมันอุดแล้วก็เลี้ยงปลา อยู่ค่ะพูดนะ ปลาดุกปลาดุก มีกบด้วยดิ คุณนะว่า ของแท้สมคำลำลือครับผม ว่าว่าไม่ไปว่าเอาเล่นเนี่ยแล้วเอาดินน้ำมันอุดเนี่ยสาไว้น้ำเนี่ยนี่ มีประโยชน์เลย ตัวใหญ่ป่ะเนี่ย ปลาดุกหรือว่าปลาสวาย อ่า แน่นอนมากครับ เจ้าเบิ้งครับ อันนี้คือสระว่ายน้ำ อดีต อันนี้เป็นสอนว่ายน้ำแล้วนี่ เขาจบเกษตรมาครับพอดี ส่วน <laughs>
พาเบิ่งเป็ด
ไอเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดตัว
สิพาไปเฮ็ดเป็ดบัดนี้ไปเบิ่งเป็ด
ไป ไปเย็ดเป็ดแล้วเหรอ
เบิ่งเป็ดเบิ่งเป็ด
อ๋อไปเย็ดเป็ดดูเป็ดต่อโอเคไปดูเป็ดต่อ มาแล้วครับมาแล้วครับ จากตัวมอดน้ำเดินแล้วเราได้เดินถือถังกับข้าวไปแล้วสวัสดีจ้าปูครับปูย่าอยู่นี่สวัสดีครับ ไปดูเป็ด อย่าบอกนะห้องน้ำผู้ชายแล้วกั้นเราเลี้ยงเป็ดอ่ะ อ๋อ
ขายยาตัวนี้
โอ้โหเดี๋ยวนี้มาเลี้ยงข้างในแล้วนะนี่ มาดูเป็ดจันโตมอนครับ อันนี้คอกเป็ดเด้อ ได้ล่ะเหลืออยู่บ่ นึกว่าขาหมดแล้วปาดตัวยังข้างบนบ่ แก็บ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  นี่ยางหางกับยางหนีเนาะ มันบอกกลับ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 มาท่าน เพิ่งมาอยู่นี่เอา หมอนี่เลียนซ่อนแอบด้วยนี่ นั่นน่ะนะ นี่เขาเรียกว่ากุลวันฟาร์มครับ กิจวัตรประจำวันครับอาจารย์ตัวม่อนจังซี่ล่ะ มอมอแม่แม่อยู่จังซี่ล่ะ ครับ
น้ำเดือด
ยามมื้อแลงก็น้ำเดินแล้วก็ย่าง มาเบิ่งเย็บไปแล้วเย็บเป็ด
เออเน็ตเปียด
เข้าไปมันสิแหบป่ะ
บ่แหบแล้วก็แล่นเนาะ
<laughs> ก็แล่นแหบเลยเนาะ โอ้ พามาเบิ่งเป็ดเอ้า ไปใส่ล่ะ มันเล่นซ่อนแอบกันนี่หว่า อืม มาเด้อกินข้าวเด้อ เป็ดเอ้ยกินข้าว
เดี๋ยว
เป็ดกินหัวอาหาร อ๋อมื้อนั้นมาแล่นคุ้มกันอยู่นี่สิ
เออนี่เหรอ
โอ้บ้านหลังนี้เพิ่นเท่เลย ทางหลังได้เลี้ยงหยังอีกบ่ครับ อีกแล้วบ่
อีกแล้วอีกแล้ว
ต้องไปเบิ่งอีกบ่เนี่ย
ไอ้
โอ้โหมีหลายที่แท้ ที่เมื่อกี้สระว่ายน้ำเลี้ยงปลาดุกครับ ที่นี่เลี้ยงเป็ดครับอันนี้เปลี่ยนน้ำเป็ดก่อน นั่นแอบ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 มันย่างไปนะคุณกราบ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 อยู่คุณ
เอาละเดี๋ยวนี้หัวเตียง
อืม อืม ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ครับ หลังจากไม่ได้ทำอะไร
ไป เดินทาง
ไปเบิ้งอย่างต่อป่ะนี่
ไปเบิ่งน้องเป็ดอีกที่เรา
ไปเบิ้งน้องเป็ดอีกครับ
โอ้
ไปดูน้องเป็ดอีกจ้า อันนี้ห้องห้องเก็บอาหาร
โอ้อะไร
โอ้ เอียงเกิน
หนูนี่ครับ
ห้องเก็บอาหาร
หนูครับหนูครับ
แต่โตโต
โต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 ้
โอ ไอตัวจะพาไป นี่ครับ กุลวันฟาร์มครับ ของแท้ครับคุณ คุณอ่ะเสียงห่านเรื่องฮอตห่าน ว้า อันนี้ลูกเป็ดเด้นี่ ครับเราพอพัดขนาดไหม ครับนี่ห่านพร้อมนะคุณ
อืม
ห่านห่าน ห่าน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 โอ้
เออเออเออ
โมแมน
เอาเบิร์ดอาทิตย์เลย
อันนั้นดากอันนั้นดาก
โอ้ยเสียง กลางห้องเลย
อันนี้เป็ดพันธุ์ยังเนี่ย
นี่เป็ดเป็ดเทศเป็ดเทศครับเป็ดเทศ
อ๋อ เป็ด เออ ไพ่เบิ้ง ยู่ไปใส่เดี๋ยวนี้ ห่านดูห่าน ยังอยู่ยังอยู่ อันนี้ไล่กัดด้วยนี่ เออ แต่ก่อนตรงนู้นเลี้ยงหมูป่า มีหมูป่า โอ้ยอยากกินลาบห่านดิ อยากกินลาบห่านดิ อยากกินลาบห่าน ครับบ่ ลาบลาบดิ โอ้มันบอกไปลาบ มันก็สิว่าเฮา บ่แซ่บบ่แซ่บ โอ้ย มีหลายนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับเอาลูกเป็ดไปเลี้ยงได้นะครับนี่ ติดต่อมาทางเพจเลยหรือว่าทาง YouTube นี่คอมเมนต์มาโลด นะครับบ่ไก่บ่ไก่ครับบ่ไก่บ่ไก่ พิกัดบางโพ เนี่ย เลี้ยงอยู่ในกรุงเทพกทมนี่แหละ บ่ได้อยู่ป่าเด้กุลวันฟาร์ม
น้ำไปเลย
มีน้ำ น้ำเดินเหรอ
น้ำเดินนะ
อืม บ่ได้พ่อหลายปีกลายเป็นฟาร์มไปแล้วอยู่ว่า สมกับการจบเกษตรไว้หลีเด้อเฮ็ดตัวอย่างอยู่ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นโรงอ่าโรงโรงอาหารนะครับนี่เด็กน้อยยังมานั่งกินข้าวกันเพียวเลยนั่นมีทีวีให้เบิ่งพร้อมยามมื้อเว้น อืม
เออพูดแล้ว
พักขนาด เป็ดนี่ อันนี้เป็ดจักเดือนนึง
ไม่ เดือนเดียวเท่านั้น
เนี่ยเดือนเดียว
เอออันนี้มอดเดือนนึงนี่
โตใหญ่ บ่แม่นเป็ดไอ้ที่พวกที่ว่าหิวมามีสีแดงสีเขียวนั่นบ่
นี่เหรอ
เป็ดอีหยังที่เขาหิวมาใส่กะลังขายตัวสีส้มสีเหลือง
โอ้ยเป็นไทยเลย
สีม่วง
เป็นไทย
อืม โอ้โธ่
เป็ดไทย
มีคักล่ะ อยากได้สนใจติดต่อมาครับ ติดต่อมานะจ๊ะ โอ้อยากกินลาบห่านดิ อยากกินลาบดิ ลาบลาบลาบ ลาบลาบ กะเพราก็ได้กะเพราก็ได้ โอ้ มันบอกว่าแซ่บบ่แซ่บส่วนคอกากากญาติตายก็เป็นตัวน่ะ ญาติตายก็เป็น <coughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืม สิบ สิบมีนานี่หมายถึงอะไรนี่เอามาบ่
อ๋อพ่อไปแล้วไปแล้ว
อ๋อคอกนี้ไปแล้ว
สิบมีนาตัวนี้ขาดกินเลยนะสิบมีนา
อ๋อ อ๋อตัวนั้น
ต้นข้าวกับสิบมีนา
เพิ่นที่เขียนไว้อยู่ดีครับพี่น้อง
อันนี้จะ ไอ้นั่นจะเป็นยี่ห้า
ฮะ
กุมภาบอกโจทย์แล้วเท่านั้น
มักต้น ประธานนักเรียนปีสองห้าหกศูนย์ สรุปผลเลือกตั้ง แล้วก็ คุณนะ โอ้ยกุยขี้เป็ดเด่น
นี่เป็นตัวผู้เลย
กุยเป็ดเถอะเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
นี่ตัวผู้ครับ เย็ดบ่ได้เด้ นั่นก็เป็นองค์เพาะพันธุ์กบแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ เพาะพันธุ์กบ ข้างในก็นี่แล้ว โอ้ กลางคืนผมกล้ามาดอก นี่แหละครับพามาเบิง พามาเบิงโตมรฟาร์ม <laughs> ติดต่อสอบถามอยากได้ลูกเป็ดแม่เป็ดแม่พันธุ์อยากได้ห่านไปลาบกับโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่ถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้ล่างนั่นแหละ นะ
ไปไปข้างหลังมันในเบื้องหลังการแสดง
มันสิบ่อะไรแหบครับบ่
ไม่แอบหรอ
เอาไปไปกับไป มาแล้วครับ ทางนี้มาดู ห่านต่อ โอ้มาเกียบเป็ด เกียบปลาดุกเกียบห่านต่อ อ้าว อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน อาบ บ่ลาบดอก นี่ครับกุลวัฒน์ฟาร์มมีทั้งเป็ดมีทั้งห่านมีฮอดปลาดุก เรียนแหบกูด้วย โอ้อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ นี่ต้นตะกบ กลางเมืองเลยครับนี่ กลางเมืองเลยนะ ครับตึกรางบ้านซ่องเต็มเลยเนี่ย เรื่องอยู่กลางเมืองเลยเนี่ยเบื้องรถตึกอยู่นะ บรรยากาศยังมาแรงครับกิจวัตรประจำวัน โตมรฟาร์ม อ้าวมีแล้วมา กี่แหบกูได้ แกได้แลนแหบกูได้ <laughs> มักแหบหำเด้หามึงแหงบ่มีอยู่ อย่าเด้ ถือค้อนผ่าได้เรื่องแหบหำ
มามามา
มามาพอแหบพอมีแห้งแน่เร็ว <laughs> โอ้หมอนี่
ตัวเมียสองตัวตัวผู้ตัวนึง ตัวแม่เป็นตัวผู้ โอ้ยเสียงดังเว้ย เสียงดังเสียงดังเลย
ไอ้ดูยืนให้มันแหบเบิ้ง
อาบน้ำเด่นเลยเนี่ย
ยืนอาบน้ำเบิ้งดู <laughs> โตมรฟาร์ม
มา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  เพิ่งตื่นว่ะ
เออ นี่ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามชมนะน้อยแล้วมีแรงแหบเขาแล้ว
มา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 
แม่ดัก เยอะเลยครับ เป็ดเป็ดยังกันเนี่ย
อันนี้เป็นเทศ
เป็ดเทศครับ ตัวใหญ่ๆ เป็ดเทศพี่น้อง นี่แหละที่ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเนี่ย เป็ดฟังพุ่นก็มีครับต้นกล้วยก็มีเด้ ที่บ่แหบบ่ฮื้อเขาวางในมั้ย อย่าเด้อ นี่เป็ดเทศบ่แหบดอก เยอะเลยสนใจเอาได้ครับไปต้มไปลาบเด้อเนี่ย ไปทางพุ่นทางพุ่นเข้าไปอีกครับโอ้ ยังแม่นพื้นที่เพิ่นหลายเนาะ อืม โตมรฟาร์มพื้นที่เพิ่นหลายตัวพุ่นน่ะ ใส่ให้เป็นประโยชน์ นี่เป็ดดำ กับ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  มีหลายที่ครับ เคลียร์เขาเคลียร์น้ำก่อนเดี๋ยวต้อนไปกินข้าวกัน อืมเนาะ ต้อนมาต้อนมา มา ไปแล้ว
ยากยาก ตื่นไปหนี
มันตื่นหนีตัวกัน โอ้ลายขนาดวะ สุดยอดไป
อันนี้ไว้กินไข่
อันนี้ไว้กินไข่เป็ดไข่ โอ้เป็ดไข่เนาะเดี๋ยว
เป็ดไข่
ไปยืนพูดอยู่ไทยเบิ้ง คุณละวัน คุณละวันฟาร์ม ปีประตูฟาร์ม ประตูฟาร์มไปยืนให้แน่ กดไทย
นี่คือหกเหรอ
เออเนี่ยหัวโคกนี่แหละของแท้คือเลี้ยงเป็ดเด้ไปเลี้ยงนั่นเด้ เงียบซะละ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเงียบเงียบทำงานเลย เงียบทำ สนใจปลาดุกครับ ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับอยู่ในกรุงเทพนี่ล่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย